สวัสดีครับ กลับมาเจอกันกับครูน็อตนะครับในคณิตศาสตร์หมูหวานนะครับ วันนี้ครูน็อตจะมาเล่าให้ฟังนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำกำลังสองสมบูรณ์นะครับจาก trinomial นะครับเปลี่ยนเป็น binomial perfect square และใน อี พี ที่สี่เนี่ยครูน็อตก็เล่าให้ฟังแล้วนะครับว่าถ้าเกิดว่า trinomial ที่มันมีตัวข้างหลังสุดอะมันไม่เอื้ออำนวยให้เราทำเป็น binomial perfect square ใช่ไหมครับเราก็มีวิธีในการที่จะบวกค่าต่างๆ เพิ่มเข้าไป แล้วก็ลบค่าต่างๆนั้นนะออกมาเพื่อทำให้มันเป็น perfect square ได้ แล้วก็ใช้เป็น difference of square ใช่ไหมครับ ก็คือใช้เป็นผลต่างกำลังสอง ซึ่งถ้าเราลองดูดีๆนะครับ ถ้าเราลองย้อนกลับไปดู อี พี ที่สี่เนี่ย ก็จะพบว่าใน อี พี ที่สี่นะครับ ตัวสัมประสิทธิ์ที่อยู่ข้างหน้าสุดหน้า x กำลังสองอะครับ มันเป็นเลขหนึ่งหมดเลยเห็นป่ะครับอ่า แต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยครับยังมีความคิดต่อมาว่า เฮ้ยเราถ้าเกิดว่าตัวสัมประสิทธิ์ข้างหน้าสุดตัวเลขข้างหน้าสุดของหน้า x กำลังสองอ่ะ มันเกิดไม่เท่ากับหนึ่งขึ้นมาล่ะ เราจะทำยังไงกันนะครับ วันนี้แหละครูน็อตจะมาเล่าให้ฟังว่า ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เลขหนึ่งอ่ะ เราจะมีวิธีการทำไง ไปดูในส่วนของเนื้อหากันเลยครับ อ่า นะครับ ในส่วนของเนื้อหาของวันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ perfect square trinomial if a ที่ not equal หนึ่ง ใช่ไหมครับ ก็คือถ้าเกิดว่าตัว a เนี่ยมันไม่ได้เท่ากับ หนึ่ง ขึ้นมา มันจะทำยังไงครับ ดูตัวแรกกันก่อนเลยนะครับ อันนี้อยากจะแนะนำให้เรารู้จักนะครับ ก็คือ leading coefficient นะครับ ตัวนี้นะครับคือสัมประสิทธิ์ตัวหน้านะครับ สัมประสิทธิ์นะครับ ขออนุญาตย่อเป็นสปสนะ สัมประสิทธิ์ตัวหน้านะครับ leading ก็คือผู้นำใช่ไหมครับ ตัวตัวที่เป็นตัวนำใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆเนี่ยก็คือสัมประสิทธิ์ตัวที่อยู่ข้างหน้าสุดเลยนะครับของ trinomial เนี่ย ถ้าเกิดว่าสัมประสิทธิ์ของตัวข้างหน้าสุดของ trinomial เนี่ยเกิดมันไม่ใช่เท่ากับหนึ่งแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะทำเป็น perfect square ได้ วิธีการง่ายๆเลยครับ ก็คือขอให้พวกเราอะครับ เปลี่ยนไอ้ตัวนั้นอะให้กลายเป็น square root เฉยๆนะครับ อ่า โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเราเปลี่ยนมันเป็น square root ได้ เราก็จะจบแค่นั้นใช่ไหมครับ หรืออีกส่วนหนึ่งนะครับ ถ้าเราไม่อยากจะเปลี่ยนตัวนั้นอะให้กลายเป็น square root นะครับ เราก็ใช้อีกวิธีหนึ่งได้ก็คือการดึงตัวร่วม ซึ่งวิธีการดึงตัวร่วมเนี่ยครับ จะเป็นวิธีการที่ครูนำมาสอนใน exam สองจุดสาม นะครับ ในส่วนของการเปลี่ยนตัวนี้นะครับ ก็จะมีแทรกสอดนะครับ สอดแทรกนะครับ อยู่ในการบ้านอยู่ใน practice ที่ครูให้ทำในห้องเรียนอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครอยากจะได้โจทย์เพิ่มเติมอะไรยังไง อย่าลืมพิมพ์มาใต้คอมเมนต์นะครับ บอกครูน็อตได้เลยว่าครูน็อตครับ ผมอยากได้ข้อนี้เพิ่มเติม เดี๋ยวครูน็อตคิดโจทย์แล้วก็เขียนโจทย์ส่งไปให้ในคอมเมนต์ตอบกลับได้เหมือนเดิมนะครับอ่ะมาลองดูกันเลยนะครับใน exam สองจุดสาม ครับ In the following exercise ครับเขาบอกว่าให้เราแยกตัวประกอบโดยวิธีการทำเป็นกำลังสองสมบูรณ์ครับอ่ะอย่างนี้เรามาลองดูนะครับ ตัวนี้ สาม เอ็กซ์ กำลังสองลบ แปด เอ็กซ์ ลบ สามสิบห้า โห ไม่มีทางแน่ๆเลยครับที่จะยกกำลังสองเราได้ สาม เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นในตัวที่คำอธิบายข้างบนนะครับ ก็เลยบอกว่าให้เราลองใส่เป็น square root หรือนะครับ ซึ่งครูจะขอทำวิธีที่หรือเนี่ยนะฮะหรือเราจะใช้การดึงตัวร่วมนะครับของตัว leading coefficient สัมประสิทธิ์ตัวหน้าสุดเนี่ยออกไปข้างนอกเลยนะครับ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ ถ้าเราดึงตัวสัมประสิทธิ์ข้างหน้าสุดของตัว leading coefficient ใช่ไหมครับ สัมประสิทธิ์ตัวหน้าสุดก็คือ สาม ใช่ไหมครับ ดึงออกจากตัวพหุนามจาก trinomial ออกไปเนี่ย เราก็จะพบว่าตัว สาม เอ็กซ์ กำลังสองเนี่ย ข้างในวงเล็บอะครับ จะเหลืออยู่แค่ x กำลังสองทันไหมฮะ และในขณะเดียวกันถ้าเรานะครับดึง สาม เวลาที่เราดึง สามอ่ะ เราดึง สาม จากตัว สาม เอ็กซ์ กำลังสองอย่างเดียวไม่ได้นะ เราต้องดึง สาม ออกมาจากทั้งหมดของ trinomial เลยถูกไหมฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเราจะดึง สาม ออกมาจากทั้งหมดของ trinomial เราก็จะต้องดึง สาม ออกจาก แปด ด้วย อ๋อ แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะ มีอะไรไหมนะที่คูณกันได้ แปด นี่ไหมฮะ จริงๆก็จะพบว่า แปด อ่ะไม่ใช่พหุคูณของ สาม ใช่ไหม แต่เราสามารถเขียนเป็นแบบนี้ได้ครับทุกคน เราสามารถเขียนเป็น แปด ส่วน สาม เอ็กซ์ ครับทุกคน เออ นะครับ ถูกปะเพราะว่าถ้าวันนี้เราเอา สาม กลับเข้าไปคูณนะครับ ยังไง สาม ที่ตรงนี้ครับ กับ สาม ที่ตรงนี้มันก็จะตัดกัน อ่า เพราะฉะนั้นทุกคนพอจะเห็นแนวโน้มเนาะว่าถ้าเราเขียน แปด ส่วน สาม ได้ สามสิบห้า ก็จะเป็นเช่นเดียวกันครับ ก็เราก็จะเขียนเป็น สามสิบห้า ส่วน สาม นั่นเอง อ่า โอเคนะครับ ทุกคนทำตามทันคุณนะ นะครับ ต่อไปทีนี้แหละครับ เมื่อเราดึง leading coefficient เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาจัดการตัวก้อนข้างในของเรากันนะครับ ตัวก้อนข้างในเราต้องทำให้มันเป็น perfect square ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราต้องจัดการตัวหน้าสุดให้กลายเป็นตัว x ทั้งหมดยกกำลังสอง ลบกับ สอง คูณด้วยตัวหน้าก็คือ x แล้วคูณด้วยตัวอะไรดีอะครับ ถึงจะคูณกับ สอง เอ็กซ์ แล้วกลายเป็น แปด ส่วน สาม อ่ะ อีกครั้งนึงนะ ตัวเลขตัวนี้นะครับ ควรจะคูณกับนะครับ ควรจะเป็นตัวเลขอะไรที่คูณกับ สอง เอ็กซ์ แล้วกลายเป็น แปด ส่วน สาม พวกเราตอบได้ไหมครับ ครูให้เวลา สาม วิครับ สาม สอง หนึ่ง อ่า บางคนตอบได้แล้ว บางคนยังตอบไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับ อันนี้ครูแนะนำให้เรารู้เลยว่านี่ไง ถ้าเราเติมเป็น สี่ ส่วน สาม แค่นี้ก็ได้คูณกับ สอง เอ็กซ์ แล้วเป็น แปด ส่วน สาม แล้วใช่ปะ เออ ใช่ไหมครับ แค่นี้เอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ สี่ ส่วน สาม ครูก็ลองมาคิดในใจเล่นๆเนาะ ว่าถ้าเราเอา สี่ ส่วน สาม ไปยกกำลังสองเนี่ย ผลลัพธ์ที่เราจะต้องได้กลายเป็น สิบหก ส่วน เก้า ใช่ไหมครับ แต่ สิบหก ส่วน เก้า มันไม่ได้ตรงกับ สามสิบห้า ส่วน สาม เนี่ยแหละครับ เราต้องเริ่ม เราเลยต้องอะไรครับ sum นะครับ add some value เข้าไปใช่ไหมครับ ก็คือบวก สี่ ส่วน สาม ยกกำลังสอง แล้วก็หัก สี่ ส่วน สาม ยกกำลังสองออกมา อย่าลืมตรงโจทย์ด้วยนะครับ ในโจทย์มี สามสิบห้า ด้วยนะครับ สามสิบห้า ส่วน สาม แล้วก็ปิดวงเล็บที่ตรงนี้นะครับ ทีนี้ทุกคนครับหวานหมูแล้วนะครับ อย่างกับช่องเราเลยนะครับ ถ้าเราเห็นแบบนี้หมูหวานไปเลยนะฮะ เพราะอะไรครับ เราจะเห็นตัวหนึ่งที่มันเป็น trinomial ตามที่ครูไฮไลท์สีชมพูใช่ไหมครับ เราก็จะสามารถยุบก้อนนั้นนะครับ ให้กลายเป็นอะไรได้ กลายเป็น x ลบสี่ส่วนสามครับทุกคนยกกำลังสองอ่าทันไหมและในขณะเดียวกันก้อนสีชมพูครับทุกคนพอยกกำลังสองแล้วก็จะกลายเป็นลบสิบหกส่วนเก้าตามด้วยลบสามสิบห้าส่วนสามเอ้ยเอ้ยเอ้ยทุกคนครับ ตัวเศษตัวข้างหลังนะครับ ตัวที่เป็นเศษส่วนข้างหลังเนี่ยสามสิบห้าส่วนสามกับสิบหกส่วนเก้าลบกันได้ไหมครับ แน่นอนทุกคนต้องตอบครูได้ว่าทำไมครับ ลบไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องคูณสามทั้งเศษและส่วนเข้าไปครับ เพราะฉะนั้นพอเราเห็นเป็นแบบนี้ตัวบรรทัดต่อไปเราเลยเขียนเป็น x ลบสี่ส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสองครับ ลบกับสิบหกส่วนเก้าแล้วก็ลบกับสามสิบห้าคูณสามครูแอบคิดเลขแล้วนะฮะเขียนคิดมาในใจอยู่แล้วนะฮะสามสิบห้าคูณสามเป็นเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยห้านะครับ แล้วก็ส่วนด้วยเก้าอ่าปิดวงเล็บแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นครูก็เอานะครับ ตัวนี้นะครับลบสิบหกกับลบหนึ่งร้อยห้าเจอกันกลายเป็นเท่าไหร่ครับ กลายเป็นลบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด อันนี้ครูขออนุญาตทดไว้ตรงนี้นะครับ เพราะว่าบรรทัดเริ่มจะไม่พอแล้วนะ ครูจะขอเปลี่ยนนะครับ ตัวลบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนเก้านะครับ อันนี้พอคิดแล้วนะครับ ได้เป็นลบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนเก้า ขอเปลี่ยนลบหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดส่วนเก้าเนี่ยให้กลายเป็นเท่าไหร่ครับ ให้กลายเป็นสิบเอ็ดส่วนสามทั้งหมดยกกำลังสอง ทุกคนเห็นอะไรปะ มันพอดีเลยใช่ไหมฮะ เออ สิบหก กับหนึ่งร้อยห้า รวมกันเป็นหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะฮะ ข้อนี้ตั้งใจจะมาช่วยเราแน่ๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็แยกสามสองวงเล็บได้แล้วถูกปะ ก็เป็นอะไรครับ x ลบสี่ส่วนสามบวกกับสิบเอ็ดส่วนสามนะครับ คูณกับ x ลบสี่ส่วนสามแล้วก็ลบกับสิบเอ็ดส่วนสามนะครับ ในข้อนี้ก็จะจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมใส่วงเล็บให้ครบเนาะนะครับ บางคนบอกว่าคุณน็อตครับ ตัวที่มันเป็นส่วนสามมันเหมือนกันเนี่ย ผมขอเอาตัวเศษมาจับดำเนินการกันต่อได้ไหม คำตอบคือได้นะครับ แล้วก็ครูก็จะคิดให้คร่าวๆนะครับ ตรงนี้ลบสี่ส่วนสามบวกกับสิบเอ็ดส่วนสามครูจะได้เป็นเท่าไหร่ครับ บวกเจ็ดนะครับ ส่วนด้วยสาม ในส่วนของตัวก้อนนี้นะครับ จะได้เป็นลบสิบห้าส่วนด้วยสาม เพราะฉะนั้นแล้วครูก็เลยจะขอเขียนรวบนะครับ กลายเป็น x บวกเจ็ดส่วนสามนะครับ คูณกับ x ลบสิบห้าส่วนสาม แต่สิบห้ามันสามารถตัดทอนได้เนาะ ก็เลยเหลือเป็น x ลบห้าเฉยๆเลยนะครับ ได้คำตอบเป็นเท่านี้นี่เองครับ อ่าเห็นไหมวิธีการทำง่ายๆเลยครับ ใช้ perfect square trinomial pattern ได้โดยการที่เราก็ดึงตัว leading coefficient ข้างหน้าสุดออกไปใช่ไหมครับ แล้วเราก็จะเห็นว่าตัวที่อยู่ข้างในเนี่ยมันจะมีบางตัวที่สามารถดำเนินการกันได้ ข้อที่สองนะครับเป็นข้อที่ไม่ได้ยากเหมือนข้อที่หนึ่งแล้วนะครับครูทำข้อที่ยากๆให้พวกเราดู เดี๋ยวเด็กๆจะบอกว่าโหครูน็อตครูน็อตก็ทำแต่ตัวอย่างที่มันง่าย ๆ ให้ดูอะตัวอย่างที่มันเป็นตัวอย่างยากๆก็ให้ผมมาทำเองใช่ไหมอันนี้แหละครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยยากมากกว่าข้อสองนะเออนะฮะส่วนข้อที่สองเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ ถ้าเราดึงสองออกมาเรื่องง่ายจบนิดเดียวเลยนะเอออ่ะลองดูนะครับ leading coefficient เป็นเลขอะไรครับ เลขสองถูกไหมครับ ครูก็เลยดึงสองออกมาจากตัว trinomial ออกมาถูกไหมก็จะกลายเป็นอะไรครับ ก็จะกลายเป็น x ยกกำลังสองเนาะ เพราะว่าจาก สอง x กำลังสองเนี่ยครูดึง สอง ออกมาแล้วเนาะ ข้างในก็จะเหลือแค่ตัว x กำลังสอง เวลาเวลาดึงตัวประกอบอย่าลืมอย่าลืมนะครับ เราต้องทำไมครับ ดึงให้ครบทุกตัวใช่ไหม เพราะฉะนั้นเมื่อเราดึง สอง ออกจาก สอง x กำลังสองแล้ว เราดึง สอง ออกจากอะไรด้วยครับ สี่ x ด้วยก็เลยจะเหลือกลายเป็นบวก สอง x นะครับ ส่วนสุดท้ายหนึ่งเนี่ยก็จะกลายเป็น หนึ่ง ส่วนด้วยสองนะครับ แล้วนะครับก็จะปิดแค่นี้ โอเค เพราะฉะนั้นเมื่อเราดึง leading coefficient เสร็จเรียบร้อยแล้ว งานต่อไปเราต้องทำอะไรครับ จัดการ trinomial ตัวนี้ให้อยู่ในรูปของ perfect square ก็จะเป็นตัว x ยกกำลังสองครับ บวกกับ สอง คูณด้วยตัวหน้าก็คือ x คูณด้วยตัวหลัง ไอ้ตัวนี้สบายมากเลยครับ อะไรครับ อะไรยกกำลังสองขอโทษอะไรที่คูณกับ สอง x แล้วได้เป็น สอง x ครับ พวกเราตอบได้แน่นอนต้องเป็นเลขหนึ่งเออ แล้วเราก็เลยลองเอาตัวข้างหลังครับ ไปยกกำลังสองดูผลลัพธ์ที่เราได้ได้เป็น หนึ่ง ซึ่งตรงไหมครับ ไม่ตรงกับหนึ่งส่วนสองไม่เป็นไรครับ เราก็บวก หนึ่ง ยกกำลังสองเข้าไปครับ แล้วก็อย่าลืมทำไมครับ ลบหนึ่งกำลังสองออกมา สุดท้ายเติมหนึ่งส่วนสองเข้าไปด้วยเนาะ เพราะว่านี่คือโจทย์ของเขาทั้งหมดถูกไหมครับอ่ะไปต่อเลยนะครับ เราก็จะเห็นว่ามี trinomial ตัวหนึ่งนะครับ สาม ตัวขอโทษมี trinomial ชุดหนึ่งนะครับ ที่สามารถเขียนเป็น binomial perfect square ได้ใช่ไหมครับ เราก็เลยจะมาจัดการครับตัวก้อนที่ครูไฮไลท์เนี่ยนะครับ ให้อยู่ในรูปของ binomial perfect square ครับ กลายเป็น x บวกหนึ่งกำลังสองครับ แล้วก็ลบอะไรครับ ลบหนึ่งนะครับ บวกกับหนึ่งส่วนสองครับ ทุกคนครับหนึ่งกับหนึ่งส่วนสองยังบวกลบกันไม่ได้ครูเลยเอาหนึ่งเนี่ยครับคูณสองทั้งเศษและส่วนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็เลยจะได้เป็นอะไรครับสองนะครับคูณกับ x บวกหนึ่งทั้งหมดกำลังสองลบกับ สองส่วนสองบวกหนึ่งส่วนสองนะครับยกกำลังสองเพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้ขอแอบคิดเลขในใจตรงนี้ไว้เลยเนาะลบสองส่วนสองบวกกับหนึ่งส่วนสองตอบพร้อมกันเลยตอบเป็นลบหนึ่งส่วนสองนะครับอันนี้ในกรณีที่ถ้าพวกเราอะครับมีพื้นที่เหลืออีกหน่อยหนึ่งเนาะเราก็อาจจะเขียนลบหนึ่งส่วนสองในบรรทัดต่อไปแต่พอดีว่าที่ของครูเนี่ยจะไม่เหลือแล้วนะครับก็เลยขอคิดไว้ข้างๆนะครับอ่ะต่อไปนะครับก็เอาสองเก็บไว้นะครับแล้วก็คูณ x บวกหนึ่งทั้งหมดยกกำลังสองนะครับจากนั้นนะครับตัวลบสองส่วนสองนะครับบวกกับหนึ่งส่วนสองเนี่ยเราหาค่ามาแล้วเนาะก็เป็นลบหนึ่งส่วนสองนะครับเพราะฉะนั้นครูขอติด square root เลยก็คืออะไรครับ ก็คือหนึ่งส่วน root สองนะครับหนึ่งส่วน root สองอ่ะโอเคอ้าวคุณน็อตครับแล้วไม่เขียน root ที่ตรงหนึ่งด้วยเหรอครับก็เขียนทำไมอะครับไม่ต้องเขียนก็ได้ถูกไหมครับเพราะอะไร root ของหนึ่งก็มีค่าเท่ากับหนึ่งถูกไหมเพราะฉะนั้นเราไม่เขียนก็ได้ถูกไหมครับก็จะได้ว่านะครับหรือว่าบางคนบอกว่าครูน็อตครับตอนคลิปในซีรีส์ที่ครูสอนครูน็อตสอนเรื่องของกรณที่สองเนี่ยหนึ่งส่วนสองอ่ะไม่ได้หนึ่งส่วน root สองไม่ได้เพราะว่ามันทำไมครับไม่อยู่ในรูปแบบอย่างง่ายใช่ไหมครับบางคนบอกว่าอยากจะขอปรับเป็น root สองส่วนสองอันนี้ก็สามารถทำได้นะครับอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าตัวเราเนี่ยจะคล่องขนาดไหนนะครับซึ่งครูคิดว่าพวกเราทุกคนคล่องมากๆแน่นอนนะฮะเอออ่ะครูขอปรับเป็น root สองส่วนสองเลยนะครับซึ่งเดี๋ยวครูขอเขียนที่มาให้นะครับจริงๆมันคือลบหนึ่งส่วน root สองเนาะแล้วเราก็คูณ root สองทั้งบนและล่างใช่ไหมครับเพราะว่าเราต้องการทำให้ตัวส่วนไม่ติด root ก็เลยจะได้เป็น root สองส่วนด้วยสองนะครับเพราะฉะนั้นตัว root สองส่วนสองมาจากที่มาอย่างนี้นะครับเห็นไหมครับถ้าเกิดว่าเราได้ดูคลิปนี้ด้วยตัวเองอ่ะเราก็จะรู้ว่าที่มาที่ไปที่ครูเขียนต่างๆอ่ะมันมีที่มามาจากตรงไหนบ้างแต่ถ้าเกิดว่าเราไปจดจากเพื่อนเลยเราก็อาจจะไม่เห็นใช่ไหมครับว่าที่มาที่ไปในการเขียนแต่ละจุดแต่ละจุดของครูมันมีที่มาที่ไปตรงไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นแล้วอ่ะก็อยากจะฝากให้พวกเราทุกคนเนาะดูคลิปของครูมากๆนะครับดูคลิปของครูหลายๆจุดหลายๆรอบนะครับแล้วก็ดูตามจังหวะของตัวเราเองอย่าไปแบบบอกว่าเฮ้ยเนี่ยเพื่อนดูแค่รอบเดียวแล้วจบแต่เราทำไมต้องแบบดูสองรอบสามรอบแล้วถึงจะแบบเข้าใจแล้วถึงจะจบได้อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับก็อย่าไปอย่าไปคิดว่าเราจะต้องไปเหมือนกับคนอื่นครับเพราะว่าจังหวะในการเรียนของแต่ละคนน่ะไม่เท่ากันลูกนะครับบางคนต้องเรียนหลายรอบหน่อยบางคนอาจจะเรียนรอบเดียวแต่ทั้งหมดทั้งมวลครับความพยายามของพวกเราสำคัญที่สุดแล้วครูคิดว่าความพยายามเนี่ยจะทำให้พวกเราประสบความสำเร็จได้นั่นเองนะครับอ่ะมากันต่อนะครับตรงนี้ครูติดสองไว้นะครับข้างในครูเหลือเป็นอะไรครับ x บวกหนึ่งตรงนี้เป็น square root แล้วเนาะนะครับก็ตัวก้อนนี้นะครับ x บวกหนึ่งเป็นก้อนหน้า แล้วก็ root สองส่วนสองนะครับเป็นก้อนหลังเราก็เลยจะได้ว่า x บวกหนึ่งบวก root สองส่วนสองครับคูณกับ x บวกหนึ่งลบ root สองส่วนสองนะครับก็จะปิดก้อนแต่เพียงเท่านี้อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะได้คำตอบออกมาครับกลายเป็นสองคูณ x บวกหนึ่งบวกกับ root สองส่วนสองนะครับแล้วก็คูณกับ x บวกหนึ่งลบกับ root สองส่วนสองบางคนถามคุณน็อตต่อครับว่าคุณน็อตครับสองตัวนี้ที่มันอยู่ตรงข้างหน้าวงเล็บอะเราสามารถที่จะเอากระจายเข้าไปให้กับตัววงเล็บใดวงเล็บหนึ่งได้ไหมครับคำตอบคือได้ครับแต่ไม่มีความจำเป็นนะครับที่จะต้องกระจายเข้าไปเพราะว่าครูดึงตัวร่วมออกมาแล้วเนาะพวกเราดึงตัวร่วมกันออกมาแล้วการที่เราจะนำสองกลับเข้าไปคูณมันก็เหมือนกับการที่เราอะครับเสียเวลาเปล่าที่โอ้โหเราอุตส่าห์ดึงมาใช่ไหมฮะแล้วเราก็เอาสองกลับเข้าไปคูณหรือว่าเอาสามกลับเข้าไปคูณหรือว่าเอาตัวตัวเลขต่างๆกลับเข้าไปคูณอ่ะมันก็ไม่รู้จะทำไปทำไมใช่ไหมฮะนั้นเก็บค้างไว้ได้นะครับไม่ต้องเอาเข้าไปคูณต่อไปก็ได้นะครับซึ่ง จริงๆหนังสือบางเล่มอยากจะให้เราเอาเข้าไปคูณนะครับแต่สำหรับตัวครูเองอ่ะครูว่าไม่ต้องคูณก็ได้ครับติดไว้อย่างนี้ก็ไม่ได้ผิดอะไรนะครับอ่ะทุกคนครับไปกันต่อนะครับในข้อที่สามนะครับอ่าโอเคข้อที่สามทำอะไรเห็นไหมทุกคนถ้าเกิดว่าผ่านข้อหนึ่งข้อสองมาแล้วครูเชื่อว่าพวกเราเนี่ยจะคล่องในข้อที่สามเลยแหละใช่ป่ะฮะ โอเคเห็น leading coefficient มาแน่นอนต้องเป็นอะไรครับลบสี่ข้างในเหลือ x กำลังสองหูข้อนี้มาให้เป็นพหุนามหมดเลยถูกไหมครับขอโทษไม่ใช่มาให้เป็นพหุคูณของสี่หมดเลยใช่ไหมครับซึ่งสบายใจแน่นอนนะฮะ ลบสี่ดึงออกจากลบสี่ x กำลังสองก็เลยเหลือตัว x กำลังสองข้างในอย่างเดียวครับแต่ แปด x จะถูกเปลี่ยนใหม่ตรงนี้นะครับเวลาที่ leading coefficient เป็นตัวติดลบอะต้องระวังเรื่องเครื่องหมายให้มากๆเลยนะลูกเพราะว่าถ้าเราดึงตัวลบออกมาจากตัวบวกมันต้องเปลี่ยนเครื่องหมายใช่ไหมครับจากบวกแปดจะเปลี่ยนกลายเป็นลบสองอ่ะโอเคปะแล้วก็ติด x ไว้นะครับบวกยี่สิบคุณดึงลบสี่ออกไปไว้ข้างหน้าเหลือเป็นอะไรครับลบห้าเก่งมากนะครับเพราะฉะนั้นแล้วครูเลยพบว่าตัวนี้ลบสี่นะครับข้างหน้าสุดก็คือ x ยกกำลังสองลบสองคูณกับตัวหน้าก็คือ x คูณกับตัวหลังเป็นอะไรดีล่ะถึงจะคูณกับ สอง x แล้วได้อะไรครับตัวนี้คูณกับ สอง x แล้วได้ สอง x แหมตัวเลขข้อสอง สาม สี่นี่เหมือนช่วยเราเต็มที่เลยเนาะนะฮะคูณเท่าไหร่หนึ่งถูกไหมครับและเราก็ต้องบวกหนึ่งยกกำลังสองเข้าไปหักหนึ่งกำลังสองออกมาและเติมลบห้าตามที่โจทย์กำหนดไว้เออนะครับยากปะไม่ยากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราไปกันต่อนะกลายเป็นลบสี่ใช่ไหมครับคูณกับอะไรครับตรงนี้แหละครับที่เราเห็นเป็น trinomial perfect อ่า perfect square trinomial pattern ใช่ไหมครับเราก็เห็นว่าตัวที่ครูไฮไลท์สีชมพูอ่ะสามารถที่จะเขียนรวบเป็น binomial perfect square ได้ก็คือ x ลบหนึ่งกำลังสองใช่ไหมครับ แล้วก็ตัวก้อนหลังก็จะเป็นลบหนึ่งลบกับห้านะครับ ซึ่งเดี๋ยวจะเอาไปลบกันเนาะ ก็จะกลายเป็นลบสี่คูณ x ลบหนึ่งทั้งหมดกำลังสอง แล้วก็ลบกับหกครับ เพราะฉะนั้นลบหกทุกคนเปลี่ยนเป็นกำลังสองได้ไหมเปลี่ยน อ่า เปลี่ยนเป็น perfect square ได้ปะแน่นอนครับ ไม่มีตัวเลขที่ทำให้เป็นลบหกได้ แต่ถ้าเราใส่ square root ของหกยกกำลังสองมันก็พอจะมองออกใช่ไหมครับ ดังนั้นข้อนี้ก็เลยจะเขียนเป็นลบสี่คูณกับอะไรครับ x ลบหนึ่งนะครับ เนื่องจากตัวนี้นะครับ x ลบหนึ่งเป็นตัวหน้านะครับ แล้วก็ root หกเป็นตัวหลัง ก็จะว่าหน้ากำลังสองลบกับหลังกำลังสอง เพราะฉะนั้นแล้วจึงได้เป็นหน้าบวกหลังนะครับ ก็คือ x ลบหนึ่งบวก root หกคูณกับหน้าลบหลังก็คือ x ลบหนึ่งลบ root หกนั่นเองครับ จบแล้วครับในข้อที่สามก็จะได้คำตอบออกมาเป็นลบสี่คูณกับวงเล็บนะครับ x ลบหนึ่งบวก square root หกซึ่งคูณกับ x ลบหนึ่งลบ square root หกเข้ามานั่นเองครับทุกคนครับข้อที่หนึ่ง สอง สามเป็นประมาณนี้แล้วครูทำให้พวกเราได้ลองดูแล้วใช่ไหมครับข้อที่สี่อย่างที่เคยทำกันนะครับเมื่อครูทำตัวอย่างให้ดูแล้วอยากจะให้พวกเราได้ทำไมครับลองทำด้วยตัวเองดูบ้างนะครับเพื่อจะได้เป็นการฝึกฝนของพวกเราตั้งแต่ตอนที่เราอยู่ที่บ้านและพอไปเจอกันที่โรงเรียนเนี่ยก็จะได้ทำกันอย่างคล่องแคล่วว่องไวมากขึ้นนะครับซึ่งถ้าใครทำแล้วเนี่ยเดี๋ยวครูจะเขียนเฉลยให้นะครับแต่ถ้าใครยังไม่ได้ทำอย่าลืมทำด้วยตัวเองก่อนนะครับครูเชื่อว่าพวกเราทุกคนทำได้แน่นอนนะครับอ่ะข้อที่สี่นะครับครูดึงตัวสัมประสิทธิ์เฮ้ย ตัวนี้ข้อนี้สัมประสิทธิ์มีไหมครับสัมประสิทธิ์ตัวหน้าสุดไม่เห็นตัวเลขนะครับแต่มีเครื่องหมายมาบอกเราใช่ไหมฮะ ตัวนี้มีติดลบอยู่ก็ยังต้องดึงลบออกนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเราดึงลบออกก็แสดงว่า x กำลังสองนะครับลบ x กำลังสองเนี่ยจะเหลือแค่ x กำลังสองเดียวครับและเราดึงลบออกจาก ห้าเอ็กซ์ ก็จะกลายเป็นติดลบ ห้าเอ็กซ์ นะครับดึงลบออกจากบวกเจ็ดก็จะกลายเป็นติดลบเจ็ดนะครับพอเป็นเช่นนั้นเสร็จแล้วนะครับเราดึงลบออกนะครับทำให้มันเป็น perfect square นะครับทำให้เป็น binomial perfect square เราก็จะทำให้ตัวก้อนหน้าครับเป็น x ทั้งหมดกำลังสองลบกับสองคูณด้วยตัวหน้าก็คือ x ทุกคนครับตัวหลังควรจะเป็นเลขอะไรดีนะถึงจะคูณกับ สองเอ็กซ์ แล้วกลายเป็นติดลบห้าบอกได้ไหมแน่นอนต้องเป็นห้าส่วนสองครับเพราะฉะนั้นห้าส่วนสองเห็นเห็นอยู่แล้วไม่ได้ลบเจ็ดใช่ไหมครับเราก็บวกด้วยอะไรครับห้าส่วนสองยกกำลังสองและหักออกด้วยห้าส่วนสองยกกำลังสองอย่าลืมเติมโจทย์นะครับก็คือลบเจ็ดเนาะตามที่โจทย์กำหนดเราก็จะเห็นแล้วครับว่ามี perfect square trinomial นะครับอยู่ตรงที่ครูไฮไลท์นี่เองถูกไหมครับเราก็เลยจะพบว่าตัวนี้นะครับ ตรงที่เป็นวงเล็บเนี่ยนะครับ ตรงที่เป็นไฮไลท์สีชมพูเนี่ยครับ สามารถเขียนเป็น x ลบห้าส่วนสองทั้งหมดกำลังสองนะครับ ลบกับ ยี่สิบห้า ส่วนสี่ แล้วก็ลบกับ เจ็ด นะครับ ซึ่งจะพบว่าตัว เจ็ด เนี่ยไม่สามารถที่จะคูณ ไม่สามารถที่จะบวกลบกับลบยี่สิบห้าส่วนสี่ได้ใช่ไหมครับ ก็เลยต้องคูณ สี่ ทั้งเศษและส่วนเข้าไปเนาะ ก็เลยจะกลายเป็นอะไรครับ ลบของวงเล็บ x ลบห้าส่วนสองทั้งหมดกำลังสองลบยี่สิบห้าส่วนสี่ลบยี่สิบแปดส่วนสี่ครับ อ่า นะครับ แล้วครูก็ขอจัดการต่อนะครับ ก็กลายเป็น x ลบห้าส่วนสองยกกำลังสองลบกับห้าสิบสามส่วนสี่ครับทุกคน แล้วก็ปิดวงเล็บครับ ทีนี้ก้อนตัวห้าสิบสามนะครับ ต้องทำให้เป็นสมการ ต้องทำให้เป็น perfect square ใช่ไหมครับ ก็จัดการเลยก็เป็นเท่าไหร่ครับ square root ห้าสิบสาม แล้วก็ส่วนด้วยสองทั้งหมดยกกำลังสองนะครับอ่าโอเค ขอ ขออภัยครับ <laughs> พอดีรูปครูบังนะครับ อ่าโอเค ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดว่าใครไม่ทันครูขออนุญาตใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ ลบยี่สิบห้านะครับ กับลบยี่สิบแปด ตัวนี้ได้เป็นลบห้าสิบสามส่วนสี่นะครับ เมื่อกี้นี้ตัวตรงมุมตรงนี้ใช่ไหมครับ มุมตรงนี้ อ่า มุมตรงนี้นะครับของครูบังนะครับ ก็ขออนุญาตอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตรงนี้เป็นลบห้าสามส่วนสี่ถูกไหม เราก็อยากจะทำให้ตัวนี้เป็น difference of square ใช่ป่ะครับ ก็คือหน้ายกกำลังสอง แล้วก็หลังยกกำลังสองครับ ห้าสิบสาม ใส่ root เลย เพื่อจะได้ยกกำลังสองแล้วเป็น ห้าสิบสาม เหมือนเดิมเนาะ ส่วนสี่เนี่ยพอใส่ root ออกมา พอใส่ root เข้าไปแล้วอะครับ ก็เลยเหลือเป็นสองเนาะ เราก็เลยจะได้ว่าตัวนี้ครับจะเท่ากับติดลบของเล็บ อ่ามองว่าตัวนี้นะครับ x ลบห้าส่วนสองเป็นตัวหน้า แล้วก็ root ห้าสิบสามส่วนสองเป็นตัวหลังนะครับ จะได้ว่า x ลบห้าส่วนสองบวก root ห้าสิบสามนะครับส่วนสองคูณกับ x ลบห้าส่วนสองครับลบ root ห้าสิบสามแล้วก็ส่วนด้วยสองแค่นี้แหละครับ ก็จะจบแล้วครับ เพราะฉะนั้นคำตอบในข้อนี้จะอยู่ที่ x ครับลบห้าส่วนสองบวก root ห้าสิบสามส่วนสองนะครับ แล้วก็คูณกับวงเล็บนะครับ x ลบห้าส่วนสองนะครับ อ่า โอเค นะครับ ก็จะเป็น x ลบห้าสิบสาม x ลบห้าส่วนสองนะครับ แล้วก็ลบกับ root ห้าสิบสามส่วนสองนะครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับ จะสามารถที่จะทำตัวแบบนี้นะครับ ทำตัวอะไรนะครับ ทำตัว perfect square นะครับ จากการที่เรามี leading coefficient นะครับ ได้จากการดึงตัว leading coefficient นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นแล้วทุกคนครับคำตอบสุดท้ายนะครับ ที่เราจะเห็นกันตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ x ลบห้านะครับ ขอไทยนะครับ x ลบห้าส่วนสองลบกับ root ห้าสิบสามส่วนสองนั่นเองครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับทุกคนครับ วันนี้ครูเชื่อว่าพวกเรานะครับ น่าจะได้ความรู้กันไม่มากก็น้อยกันเลยทีเดียวนะครับ ในเรื่องของการดึงตัว สัมประสิทธิ์ที่อยู่หน้าสุดหรือว่า leading coefficient ออกมาข้างนอก เมื่อดึงออกมาเสร็จปุ๊บจะกลายเป็นเศษส่วนก็ตาม หรือว่าจะกลายเป็นจำนวนเต็มก็ตาม หรือเครื่องหมายจะต้องเปลี่ยนก็ตาม อันเนี้ยครูเน้นย้ำกับพวกเราทั้งหมดแล้วเนาะแล้วสุดท้ายเราก็ไปเข้าขั้นตอนตาม อี พี ที่ สี่ ใช่ไหมครับ เราก็สามารถจัดการพหุนามทั้งหมดเนี่ยให้อยู่ในรูปของ perfect square ได้อย่างสมบูรณ์แบบนั่นเองครับถ้าถ้าคลิปนี้นะครับมีประโยชน์กับพวกเราทุกคนนะครับ ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับพวกให้กับพวกเราเนาะแล้วก็ให้กับเพื่อนๆเรานะครับ ที่ยังไม่ได้เห็นคลิปนี้ได้เห็นคลิปนี้ไปด้วยกันนะครับ ก็ขอบคุณพวกเรามากๆเลยนะครับ ที่ติดตามชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ช่องคณิตศาสตร์หมูหวานเพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจให้กับคุณน็อตด้วยนะครับ เจอกันในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ความสำเร็จย่อมเกิดจากการเปลี่ยนแปลง สวัสดีครับ